ภูผาทีเนี่ยครับมันเป็นเหมือนกับตึกตั้งชันอย่างเงี้ยแล้วมันยาวเลยครับยาวไม่รู้สุดหูสุดตาไปไหนก็ไม่รู้จรวดลงปืนใหญ่ลงมันลงทุกจุดเลยข้างบนนะทุกจุด ตรงผมนี่ควันดำปิดเลยพร้อมกันนั้น sapper ขึ้นทำงานเลยมันหมกอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ sapper ที่จำนวนทั้งหมดยี่สิบชุด
วันนี้พบกับวีรบุรุษนักรบกล้าแห่งภูผาทีในสมรภูมิประเทศลาวครับ
พันโทวิเชียร สุขดีครับจบจากโรงเรียนฐานราบลพบุรีสมัยก่อนรุ่นปีศูนย์หนึ่งออกมาก็มาบรรจุอยู่ที่ปราจีนกองพันฐานราบที่สองกรมผสมที่สองสมัยนั้นนะครับอยู่ร้อยหนึ่งอยู่ร้อยวุฒิเบาก่อนหนึ่งปีก็มีตำแหน่งเป็นผู้ขับหมู่ปรสขนาดห้าสิบเจ็ดนะครับพอมาปีสองพันห้าร้อยสิบที่จะไปสงครามในลาวเนี่ยก็ประมาณบ่ายสองโมงมีวิทยุมาจากพลหนึ่งเพราะตอนนี้พลสองยังไม่มีนะครับมีแต่กรมรอสองก็รับสมัครไปราชการพิเศษรับมากให้ตอบภายในสี่โมงเย็นไม่มีคนไป เพราะช่วงนั้นนะครับสถานการณ์ของผอคเริ่มมีแล้วปีศูนย์แปดเสียงปืนแตกที่นาแกเพราะผอคตอนนั้นกำลังรุนแรงเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผมอยู่ๆก็เลยชวนพี่สมานซึ่งอยู่สายสองเป็นเหมือนการข่าวผมอยู่ในยุทธการไปเถอะพี่ไปไหนก็ไปไม่ถึงเราเป็นทหารน่ะก็เลยสมัครไปเลยพอสมัครไปชื่อก็ส่งทางวิทยุด่วนสิบโมงเช้าพวกนี้เป็นรายงานตัวกรุงเทพเลยก็ไปอยู่กันทั้งหมดสามคนร้อยตรีวิสิทธิ์เวกชาลิกานนท์นายทหารสื่อสารมีนายคนเดียวนอกในสิบสองคน พอไป รายงานท่านพลตรีประเสริฐธรรมสิริก็เลยพูดว่าลูกเอ้ยไปครั้งนี้นะมันเป็นลับที่สุดเนาะชีวิตมันเสี่ยงเหมือนก็เดินมันเส้นได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องลับเนี่ยต้องลาออกจากราชการท่านก็อธิบายฟังว่าลาออกไม่ได้ลาออกเพราะอะไรเนาะลาออกทำหนังสือไว้เกิดมีปัญหาทางระดับชาติถูกจับเป็นเฉลยก็ดีอะไรก็ดีเขาก็จะได้ว่าเราลาออกแล้วเป็นชาวบ้านธรรมดาไปอาสาเฉยๆไปอยู่ในโน้นเออเราก็ตายแล้วไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้กลับมาเตรียมตัวสามวันไปฝึกอยู่ค่ายสฤษดิ์เสนาอำเภอวังทองพิษณุโลก ผมไปถึงนะครับโอ้โหทหารลาวมาฝึกเป็นพันๆคนมีฝรั่งฝึกครับ เราไม่เคยเห็นเลยทหารลาวในตัวหนึ่งมันแค่อายุสิบหก สิบเจ็ด มาฝึกแต่ไม่ได้ฝึกร่วมกับเรานะครับเราก็เอมันไม่เคยนี่ครับเพราะว่าผมเป็นชีวิตครั้งแรกเราก็ฝึกส่วนเราแต่นี่ผมเองก็ได้รับการฝึกพิเศษอยู่คนเดียวตำแหน่งพลทำลายไปต้องไปเรียนต่างหากอีกจากตำรวจพลล่มถึงเป็นคนสอน ปรากฏว่าคนสอนผมเนี่ยเขาแขนด้วนด้วยอุบัติเหตุสอนจนแขนด้วนชุดเนี่ยเขาเรียกว่าชุดปฏิบัติการพิเศษ แซด สิบหก ทั้งหมดมีสิบแปดคนจำได้มีหมออยู่คนหนึ่งครับเป็นร้อยโท หมอประจำชุด
การจัดกำลังของ แซด สิบหก นี่ สิบแปด คนนี่มีตำแหน่งอะไรบ้างครับ
ก็มันมี คือหัวหน้าชุดรองหัวหน้าชุดแล้วก็มีหมอนอกจากนั้นก็คล้ายๆเป็นพลอาสาที่ไม่ได้แบ่งหน้าที่อะไรมีผมคนเดียวตำแหน่งพิเศษคือตำแหน่งพลทำลายเป็นคนวางทุ่นระเบิดกับระเบิดโดยเฉพาะ เสร็จแล้วก็ฝึกอยู่ได้เดือนหนึ่งพอเดือนหนึ่งก็กลับมาเตรียมตัว แล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินสองเครื่องยนต์ที่ค่ายสิทธิเสนาไปลงที่อุดรตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมตื่นเต้นไม่เคยพี่สมานที่ไปจากพันสองด้วยกันเนี่ยเมาเครื่องบินโอ้จะตายให้ได้ร่างกายไม่ดีอ่ะอย่างผมมันยังหนุ่มกว่าเขาแล้วผมจบจู่โจมด้วยสมัยนั้นก็เรียนจู่โจมพร้อมท่านพลเรือเอกวสินทร์สาลีกภูตินี่แหละจำได้แม่นยำเขาเป็นร้อยเอก พอไปลงที่นั่นก็ให้ค้างคืนหนึ่ง ครับโอ้อยู่ที่สามสามบกสามสามนะครับ กินดีอยู่ดีอาหารการกินเราเห็นพวกมาพักเนี่ยอยู่ห้องแอร์ค้างคืนหนึ่งรุ่งเช้าก็ ขึ้นหอไปลงที่โล่งแจ้งกินข้าวของวันเรียบร้อยค้างคืนนึงอีกแล้วเช้าก็ต่อไปโน่นเลยครับขึ้นเครื่องบินปอเตอร์ไปลงที่นาคลังมันจะมีสนามบินลงได้สองเครื่องยนต์ลงได้นาคลังนี่เป็นฐานส่งกำลังภาคเหนือของลาวผงมงนี่แหละแล้วก็พอลงนั่นครับมันก็จะมีหอรับเราต่อไปอีก มันผ่านทุ่งหินนะขณะที่บินไปเนี่ยผ่านเราจะเห็นเส้นทางโฮจิมินห์เป็นเส้นทางถนนลูกรังที่มาตามซอกเขาแดงเนี่ยฝรั่งมันก็ชี้ให้ดู แล้วก็มองชะโงกบนหน้าต่างเครื่องบินเห็นเส้นทางแดงเลยผ่านทุ่งไหหินขึ้นไปทางเหนือโน่นทุ่งไหหินนี่มันอยู่ทางใต้ของทางนี้ภูผาทีเนี่ยครับมันเป็นเหมือนกับเรา ตึกตั้งชันอย่างเงี้ยแล้วมันยาวเลยครับยาวไม่รู้สุดหูสุดตาไปไหนก็ไม่รู้เรายังไม่สุดเลยตอนแตกเนี่ยแต่มันชันนะครับมีทางขึ้นทางทิศตะวันออกเนี่ยที่พอลงไปแล้วไปเอาน้ำเนี่ยไปเจ็ดแปดโมงเนี่ยต้องกลับเย็น ได้น้ำยี่สิบลิตรกลับขึ้นมามันชันมากชุดหนึ่งเขาเฝ้าอยู่แต่ละชุดมันก็มีแค่ห้าคนบกก็เรือหัวหน้ามีหมอแล้วก็มีชุดผมไปอยู่ได้สองคนทิตะธรรมชุนนี่คนจำได้ไอ้สิบเอกย้อยจบนักเรียนในสิบรุ่นเดียวกันกลับมาก็ตายคนนี้สติเสียเลยตอนนั้น อนผาทีเนี่ยมันมีเรดาร์ก่อนนะไปตอนนั้นมันสร้างเสร็จแล้ว เมื่อไปถึงก็ บ่ายแล้วพอบ่ายพอรวมตัวกันอยู่ที่บกตรงเรดาร์นั่นหาที่พักไม่ได้ประชุมกันแล้วตอนนั้นหัวหน้าก็คืออาพันโทสุรชัยถนอมพิชัยเป็นทหารราบครับเป็นผบรหนึ่งหรือรสิบเอ็ดนี่แหละรองหัวหน้าชุดก็วิสิตเอกชัยนั่นก็เป็นรอง เสร็จแล้วเราก็รับแบ่งหน้าที่กันเป็นชุดผมอยู่ชุดสองชุดสองนี่อยู่ทางทิศตะวันตกเดินจากตรงเรดาร์บกเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีไปตามสันเขาอะนะครับมันเป็นป่าเขาต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นแล้วถึงมองอะไรไม่เห็นหรอกหมอกก็ตกตลอดแล้วก็ชุดหนึ่งก็อยู่ทางตะวันออกชุดหนึ่งเนี่ยจะมีทางขึ้น ชันเลยใช้เวลาเป็นชั่วโมงยังไม่ถึงแล้วครับลงไปเอาน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยน้ำเป้เนี่ยน้ำไม่มีจะกินเนี่ยลงไปเอาที่น้ำซับตีนเขาเนี่ยลงเช้ากลับลงเย็นถึงจะไหวขาดน้ำทีนี้ชุดหนึ่งอยู่ห้าคนชุดสองห้าคนชุดสามห้าคนชุดสามอยู่ทางทิศเหนือแต่เป็นหุบลงไปหน่อยเขาจะมาหาชุดสองเขาต้องตะปีนขึ้นมาแล้วก็มาหาเราแต่ชุดหนึ่งเนี่ยเดินหาถึงกันได้ แต่บกกลาง ไอ้กันเนี่ยผมว่ายุทธศาสตร์ที่มันไปตั้งผาทีเนี่ยเครื่องบินสนามรบทั้งประเทศไทยเนี่ยแม้กระทั่ง บี ห้าสิบสอง จะไปทิ้งระเบิดที่เวียดนามหรือในลาวเนี่ยต้องผ่านตรงนี้ครับอยู่ห่างจากเวียดนามเหนือประมาณยี่สิบกิโล สุดเลยติดกับเวียดนามเหนือ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของอเมริกันก็มันไปตั้งไว้ซึ่งอเมริกาเนี่ยไม่คิดเลยว่าเวียดนามจะมีกำลังพลหน่วยกล้าตายขึ้นได้ เสียหายอย่างหนักในขณะที่เราทำงานเนี่ยเราก็มีหน้าที่หนึ่งหาข่าวการหาข่าวก็ต้องเอาเครื่องลงไปข้างล่างใช้ฮอลงมาส่งข้างล่าง หมู่บ้านที่มันอยู่ตำเนินรอบภูเขาอะซึ่งมีชาวบ้านมีทหารคุมอยู่ตีนตกเขาทั้งหมดเลยร้อยเอกเกียรตู้เป็นผู้ดูแลทั้งหมด แต่ข้างบนนี่เราก็อยู่เป็นจุดไประวังตรงหน้าผาที่มันจะไต่ขึ้นนะไปวางแนวลวดหนามวางกับระเบิดนี่ในภารกิจของเราตรงนี้ พอแบ่งหน้าที่กันปุ๊บเนี่ยก็ต่างคนต่างแยกไปทำที่พักก็อยู่กันห้าคนเท่านั้นอ่ะไม่ได้อยู่ห่างกันอ่ะแต่มันก็มีทหารลาวอีกประมาณหมวดหนึ่งอยู่เป็นจุดๆจากเรานี่เหมือนกันเพราะว่าตรงไหนที่กล่าวว่าขึ้นได้ก็ไปอยู่ก็เป็นชุดเล็กๆเนี่ยเท่านั้นเองนะภารกิจเท่านั้นเองครับเขาก็ไม่ได้บอกภารกิจหลักอะไรมากมายเรื่องการกินกันอยู่ก็ลำบากเราจะต้องหมุนเวียนมาซื้ออาหารสดที่อุดรหมุนกันมาพอหมุนกันมาเหลือสี่คนโอ้โหมันว้าเหวครับต้องเฝ้านอนเฝ้ากันนะนั่งเฝ้ากันเป็นกลางคืนเพราะมันไม่ได้มากมายกำลังพลแต่ละชุดไม่รู้มันจะขึ้นมาเชือดคอเมื่อไหร่เราก็ต้องระวังใช่ไหมครับวันวันหนึ่งเนี่ยเราก็เท่าที่แกใสเนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องบินเนี่ยมันผ่านเนี่ยฝูงหนึ่งเนี่ยยี่สิบเครื่องสามสิบเครื่องผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นเลยมันไปทำไมมันไปทิ้งเวียดนามเหนือแล้วก็บินกลับมันก็ต้องผ่านเนี่ยไอ้เรดาร์เนี่ยเราก็ไม่มีความรู้แต่มันผ่านตรงนี้ บี ห้าสิบสอง ก็ต้องผ่านตรงนี้เห็นเครื่องบินมันไปเติมน้ำมันกับบนอากาศผมไม่เคยเห็น <laughs> ไม่มีใครเคยเห็นนี่คือแล้วที่เราไปอยู่ตรงนี้
สถานีเรดาร์นี่มีทหารอเมริกันประจำการ
มีครับทหารอเมริกันเนี่ยมาหมดประมาณสิบห้าหรือสิบแปดคนจำไม่ได้เราก็ไม่รู้อาหารสดที่เรามาเนี่ยพอซื้อสดเราก็ต้องมาฝากที่เรดาร์เขามีตู้เย็นมีอะไรมาฝากบอกอไว้เขาอยู่ใกล้เนี่ยก็อยู่อย่างนี้ก็ลงรถนี่แหละที่นี้คนพวกนี้มันไม่ใช่หน่วยนักรบที่ผมรู้ทีหลังเนี่ยมันเป็นหน่วยงานอิเล็กทรอนิกส์ของอเมริกา เพราะนั้นจิตใจเขาคงไม่เท่าไหร่นะผมจำได้ว่าชื่อไอ้มังคนหนึ่ง ไอ้มังเนี่ยมันบอกมันเคยอยู่ในสงครามตะวันออกตะวันเอกอะไรมันเป็นจ่ามันจะมากินข้าวกับผมบ่อยมันชอบผัดคะน้ากับเนื้อเราผัดผักคะน้ามาไอ้มังมาเนี่ยจะมากินข้าวกับเรามันชอบกับข้าวไทยจำได้ไอ้นี่ตาย สุดท้ายตาย ทีนี้พอเดือนมีนาเนี่ยประมาณวันที่สิบเนี่ยดูมันจะวันที่สิบมีนาที่ข้าศึกเขาตีเนี่ยเราก็รู้ข่าวแล้วจะมีการ เข้าโจมตีกันแน่ที่ตรงไหนยังไม่รู้ ก่อนที่จะ ตีผาทีประมาณเดือนหนึ่งนะครับมันมีเครื่องบินเวียดนามเหนือเครื่องบินแอนคล้ายๆแอนสิบเก้าเขาเรียกตูอ่ะ พันดาวยีเรดาร์สูง มันเลาะเขาต่ำเพราะมันอยู่ยี่สิบกิโลนะครับมันก็เลาะเรื่อยเลยเลยมาถึงมันก็เหินขึ้นแล้วก็ทิ้งระเบิดไปประมาณห้าโมงเช้ากำลังจะกินข้าวกลางวันเนี่ยเครื่องบินเวียดนามเหนือไม่ปรากฏเลยว่าเวียดนามเหนือจะเอาเครื่องบินมาทิ้งในลาวได้เพราะว่าเรดาร์มันจับได้ เพราะคำแรกไปนะครับลำที่สองมันไม่ได้มาทีเดียวนะมันก็ล่อนตามไปอย่างเงี้ยลำที่สองมาอีกไม่รู้ใครครับยิงเอาปืนอาก้าเนี่ยที่ปืนเล็กๆแล้วเนี่ยยิงสอยขึ้นไปถูกนักบินของเวียดนามถูกตรงคางนี่พอดี ทำไมถึงรู้ว่าคางเพราะไอ้กันเนี่ยไปเอาเครื่องเอาเอาฮอชีนุกเนี่ยไปยกมาตอนมกราผมจำได้ก็เลยเห็นนักบินน่ะสองคนนักบินผู้ช่วยคนกับนักบินคนถูกยิงนักบินผู้ช่วยก็เลยตกมีไก่ต้มตัวอยู่ห่อใบตองแต่อีกเครื่องหนึ่งที่ตามหลังลำที่สามเนี่ยพอมันทิ้งนะมันกลับไปมันก็ไปเห็นไอ้ที่ถูกยิงตกนะไปวนๆชนต้นไม้ตกอีกครับเป็นสองทีนี้หลังจากนั้นมาประมาณเดือนที่ว่าข้าศึกเข้าตีเนี่ยมันก็มีเกิดใช้กำลังตีหนักๆก็ข่าวมาแล้วล่ะ
ตอนนั้นพลตรีจำลองท่านขึ้นมาอย่าง
พลตรีจำลองก็ขึ้นมาเปลี่ยน ได้ประมาณเดือนกว่าๆนั่นเอง เดือนกว่าๆเท่านั้นนะครับท่านโอ้โหอย่างนี้เลยผมเจอคนมันนัก ชีวิตนะกระทั่งวันนี้ ผมเนี่ยนับถือมาก ลูกน้องจะเอาอะไรหาให้หมด ห่วงลูกน้องทุกอย่างจะเห็นได้ว่าวันที่ผมแตกผมจะบอกว่าถ้าไม่ได้ท่านนะครับผมก็คงจะเป็นเฉลยหรือตาย ทั้งหมดที่ติดอยู่เนี่ยเพราะท่านมาตั้งแต่หกโมงเช้าพอข้าวตีแตกมันแตกตั้งแต่เที่ยงคืน ก็ก็เตรียมไว้แล้วก็เอาฮอรับกันไปเลย กับไอ้ฝรั่งไอ้เทเลควีนนี่อะไรไม่รู้กลับไปเข้าอุดรนะครับแต่แกก็ย้อนมารับผมนะวันนั้น อันนี้เดี๋ยวผมจะว่าอีกทีหนึ่ง ทีนี้ไอ้กันเนี่ยมันอยู่ประมาณสิบห้าคนครับในการรบครั้งนั้นน่ะ จำลองเนี่ยเคยถ่ายทอดทางวิทยุเพราะวิทยุมันมีไอ้สี่เหลี่ยมผมว่าไอ้คอมหรืออะไรเขาไม่รู้นะพูดกันได้ทางทางภาคดินเนี่ย ก็สั่งโน้นสั่งนี้ก็สั่งอยู่ด้วยบอกว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้ตรงนี้ให้ทำอย่างนี้ยิงตรงนี้ยิงตรงนี้ใช้ ระเบิดคอแปดสิบเอ็ดยิงยิงวิถีโค้งเพราะเราอยู่ยอดข้างล่างก็เข้าตี หกโมงเย็นเนี่ยผมบอกว่าพอหกโมงเย็นก่อนจะตีเคยเรียกยิงเตรียมเราเป็นทหารเราก็รู้ใช่ไหม ยิงเตรียมหกโมงสิบห้านาทีลงจรวดลงปืนใหญ่ลงมันลงทุกจุดเลยข้างบนนะทุกจุด ตรงผมนี่ควันดำปิดเลย พี่หมาเนี่ยกับคนไม่กับแข็งแรงหน่อยนะวิ่งจนเรียกจะเป็นลมวิ่งเข้าไปในซุกอยู่ในรูหินกันน่ะในบังเกอร์ที่เราเตรียมไว้อะนะกว่าจะตั้งสติได้รวมสิบนาทีอะเพราะมันลงจุด เดฟคอนของมันมันยิง จนเงยหัวไม่ขึ้นน่ะ จำลองก็ขอเครื่องบินมาแต่ทำอะไรมันไม่ได้นะครับเพราะมันใกล้มืดแล้วไปทิ้งก็ไปทิ้งคงจะไม่ถูกอะไรมันมากมายอ่ะแต่นี่พอหกโมงที่ว่าหกโมงสิบห้ามันเข้าตีพอมืดแสงมืดปุ๊บโอ้โหครับมันใช้กำลังพลตีของไอ้ร้อยเอกเกียร์ตู้เนี่ย แม้ว่าที่คุมอยู่นะทั้งหมดเพราะว่าที่นั่นมันก็มีชาวบ้านคนอยู่แล้วก็ทหารคุ้มครองคนเป็นหมื่นๆนะเนาะ มันก็เข้าตีเสียงแซดเนี่ยจำลองก็สั่งการให้พวกผมเนี่ยยิงตามจุดเดฟคอนต่างๆโดยใช้อาวุธคอมีปลสมีคอ เล็กคอใหญ่ยิงกดหัวไว้ไม่ให้เงยเลยควันดำปิดเลย มองแทบอะไรไม่ทำอะไรไม่ถูกกับพูดตามหลักอ่ะเพราะชีวิตของเราเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับทุกคนมันก็เหมือนกันหมด กว่าจะตั้งหลักแล้วติได้อะ พอเสร็จแล้วพอมืดพับได้เสียงปืนข้างล่างยิงจำลองก็สั่งว่าขณะนี้ให้เรายิงตรงนั้นยิงตรงนั้นยิงตรงนั้นตรงนั้นเราไม่เห็นตัวแต่เรามีจุดยิง ตามที่จำลองสั่ง มันมีแผนที่อยู่มันตีตั้งแต่เริ่มมืดเนี่ยประมาณสามทุ่มก็เงียบจำลองบอกว่าขณะนี้ฝ่ายเข้าตีเงียบไปแล้วอาจจะถอนตัวหรืออะไรไม่ทราบแต่มันไม่ใช่นะครับมันไปตั้งหลักใหม่เพื่อจะโถมกำลังเข้ามายึดให้ได้เพราะฉะนั้นการรบของเวียดนามเนี่ยมันใช้กำลังสุดแรงเกิดเลยมันถึงแตกนะมันตีไม่แตกมันถอนไปรวมตัวใหม่พอรวมตัวใหม่มันใช้กำลังโถมตีอย่างแรงเสียงซัดไปหมดเลยตอนประมาณห้าทุ่มใช้กำลังเสริมเข้ามาหนักๆเพื่อต้องเอาให้แตกให้ได้พร้อมกันนั้นไอ้เวลานอคือห้าทุ่มกว่าๆเนี่ย sapper ขึ้นทำงานเลยทั้งหมดยี่สิบชุดมันหมกอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ ผมยอมรับเขาแล้วก็จบมันก็จบมาอย่างเงี้ยนะเก่ง ผมผมว่าพูดก็พูดตรงถึงว่ายอมรับว่าเวียดนามเหนือเนี่ยเขา รบเพื่อชาติจริงๆนะ
ท่านได้เห็นตัวทหาร sapper ตอนที่ขึ้นมาไหมครับ ที่ภูผาที
อีตอนขึ้นไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่าอีตอนที่มันตอนเช้าแสงขึ้นน่ะเห็น เห็นเห็นไหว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 อยู่ตรงเครื่องเครื่องเรดาร์อะไรพวกนี้มันคงกวาดล้างอ่ะ เห็นครับ แต่มันก็อยู่ไม่ได้นานเพราะว่าเครื่องบินมันบอมเรื่อยอะไรเรื่อยเนี่ยไม่รู้มันขึ้นมาทางไหน ยี่สิบชุดนะครับ พอเข้าตีครั้งที่หลองเนี่ยเกียร์ตู้ทนไม่ไหวแตก ก็เส้นก็ซ่านหมดไอ้คนแมวคนลาวเนี่ยมันเด็กนะครับจูงลูกจูงเมียกันแล้วมันมีเมียด้วยพวกนี้เตรียมหนีกันใส่เป้กันไอ้อยู่ข้างบนก็ผมเห็นเลยไม่รู้จะลงก็ลงไม่ได้ก็ วนเหมือนบ่อนแตกอ่ะว่างั้นอ่ะเนาะ หนีกัน ทำไงอ่ะวิ่งมาหาเราบางคนเด็กๆวิ่งมาพึ่งเรามาอยู่กับเราก็นึกว่าปลอดภัยไงผมจำได้มีคนชื่อไอ้มีชื่อไอ้มีฐานลาววิ่งมาอยู่ก็ครูไทยนี่แหละจนเที่ยงคืนแตกตำรวจบอกขนาดนี้แตกแล้ว sapper ขึ้นแล้วขึ้นห้าทุ่มมาแล้วจับฝรั่งมันชาร์จฝรั่งนะครับฝรั่งมีสิบกว่าคนเนี่ย มันปะทะกับฝรั่งจำลองก็บอกขณะนี้มันจับฝรั่งแล้วจับไอ้พวกเรดาร์นี่แล้วแล้วก็เสียงปืนปะทะกันเนี่ยเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวดังเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวดังอาก้านะมันได้ยินนะจำได้ครับอาก้าเนี่ยเสียงมันจะแปรด เสียงมันคมถ้า เอ็ม สิบหก เรายิงเนี่ยบับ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 ใช่ไหมครับจำได้เลยเสียงปืนเนี่ยพวกนี้เราจำได้แต่แล้วก็มองบอกว่าขณะนี้จับฝรั่งได้หมดแล้วแกก็คงจะห่วงท้ายห่วงขวาลูกน้องทางนั้นเนี่ยอยู่ข้างนอกอ่ะ ทำไมก็บอกให้ระวังตัวขณะที่เราปะทะกันเนี่ยตั้งแต่หกค่ำจนถึงสว่างเนี่ยเครื่องบินในกันเนี่ยมันใช้พวกสี่ร้อยสามสิบหรืออะไรนั่นมันทิ้ง flare ให้สว่างมันเดินหงายๆนะสิบห้าค่ำอ่ะลูกละล้านทางเทียนสมัยก่อนมันลูกละห้าพันบาทเงินไทยอ่ะ เราก็ล้านทางเทียนนะครับ เพื่อช่วยวะ ช่วยวะ นะครับ พอเห็นอีตอนเช้ามืดแสงแดดขึ้นเนี่ยไอ้กันซึ่งมันมีเครื่องบินอยู่แล้วเนี่ยพอสว่างมันมารับจำลองก่อนฮะมันมาได้อะมันมีสนามบินอยู่ที่จำลองตรงผมก็มีสนามบินห่อลงได้เล็กๆตรงท่านจำลองก็มีมีสองที่ไอ้ชุดสามก็ขึ้นมารวมกับผมนะครับไอ้ชุดหนึ่งก็มาอยู่กับจำลองแล้วฮอก็ไปรับไอ้ชุดหนึ่งกับบกนี่ได้เพราะว่าจำลองแกติดต่อทั้งบกอุดรแล้วนะ มันมีฝรั่งมาด้วย มารับไอ้เทเลควีนผมเรียกมันเถอะไอ้เทเลควีนตรงสายไอ้เทเลควีนเนี่ยเป็นตัวที่คุมทั้งหมดขึ้นมาก่อน ก็เหลือแต่ชุดสองกับชุดสาม พอสว่างเนี่ย ไอ้กันมันไม่ได้ฟังใครแล้วครับรบกับไอ้กันจำได้มันฆ่าหมดผมมาจำกระทั่งวันนี้ มันเอาเครื่องบินบอมเลยฮะบอมเรดาร์บอมแล้วไฟโชนมันเลยเหมือนกับดูแล้วเหมือนกับไอ้ปาเลสไตน์กับอิสราเอลนี่แหละมันทำลายหมดนี่ครับเพราะมันยึดแล้วอะทีนี้ไอ้พวกของมันที่อยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้มันอยู่ยังไงใช่ไหมครับมันคงจะมีอะไรทั้งมันทุกอย่างมันก็หลบออกไปอยู่ข้างนอกก็ได้ แต่มันทิ้งระเบิดมันลงไปเลยมันยิงมันยิงปืนกลอากาศทิ้งลงไปเลยเพื่อจะทำลาย พอสายหน่อยเราเห็นเครื่องบินมาเนี่ยอากาศใสๆอย่างเงี้ยครับหน้าหนาวนี่บินมาแวบๆๆมีเครื่องบินกู้ภัยมาไอ้ใบพัดเยอะๆเขาเรียกเจอร์กรีน ก็เครื่องบินสองเครื่องยนต์คุ้มกันมาแล้วก็หายไปอีกขวัญหนีดีฟอร์มันเลยผม ไอ้ที่เหลือสองชุดนี่แหละไม่ถึงสิบคนด้วยอย่างเงี้ยเรื่อยไปทั้งวันมาหลายเที่ยวมองเห็นเครื่องบินมาดีใจแล้วว่าท่านจะรอด ก็รออยู่ตรงสนามบินเอาผ้ากันฝนซึ่งมันมีสองหน้าสีน้ำเงินกับสีสีแสดพลิกสีแสดขึ้นว่าคนไทยอยู่ตรงนี้เห็นมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ลงหายไปขวัญเสียหมดแล้วผมจนสิบโมงน้ำซ้ำขณะที่เรานั่นอ่ะไอ้กันเนี่ยเอาปืนกลยิงเราอีกคิดดูสิครับมันไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเพราะเราต่อไม่ได้กับมันอ่ะใช่ไหมครับมันกลจิกยิงโหโห เครื่องบินเนี่ย น่ากลัวที่สุดผมว่า พอมันเห็นมันมาวิว บึ้มไปแล้ว อย่างเงี้ยครับจนสิบโมงเราก็บอกว่าอยู่ไม่ได้แต่เราก็แอบนะตอนมันลงยิงเราก็อยู่ในที่ปลอดภัยอ่ะที่เราเป็นรูหินรูอะไรก็ทุกคนก็ต้องบังเอาตัวรอดก็บอกให้ไปเถอะทำไงก็ตายเอาดับหน้าเสียงอาก้ามันไล่มาเพราะมันตั้งยี่สิบชุดอ่ะมันไล่มามันจับฝรั่งไปหมดแล้วตายไปก็มีฝรั่งอ่ะ บกสปกทบดิจำหน่ายแล้วว่าทีมผมเนี่ยละลายแล้วจำหน่ายตายหมดแล้วตั้งแต่วันถูกตี แต่มันก็รอดรอดเพราะจำลองผมจะพูดทุกวันเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ไปเถอะไปทางทิศตะวันตกเพราะว่าเขาสั่งไว้ว่าถ้าตั้งเข็มทิศเนี่ย มาทิศตะวันตกแล้วจะเข้าเดินหกเดือนก็ประมาณหกเดือนจะเข้าเชียงราย ก็ต้องมา อาหารการกินก็ไม่มีเพราะตอนนั้นสมัยก่อนในเรชั่นก็ไม่มีมันจะมีเรชั่นข้าวแห้งคุกกะปิข้าวคุกกะปิกับข้าวยำปักใต้เป็นถุงไว้อมกินนะหรือใส่น้ำกินเวลาเราไม่มีน้ำกินก็กินพวกนี้แทน เพราะมันขาดน้ำบางทีหมอกตกเครื่องบินตกน้ำไม่ได้ นะชีวิตพวกเราอยู่อย่างนี้ทั้งแท้ปีหนึ่งเนี่ย รวมของปีมันไม่ถึงปีว่าแตกพอดีก็สิบเดือน เสร็จแล้วเมื่อเราหนีไปเนี่ย เครื่องบินก็ซ้ำเราอีก สงสารผมมาสงสารพี่จ่าสมานและพี่หมานเนี่ยแกตายถ้าแล้วปลดเกษียณได้สองสามปีแกก็เสียชีวิต คลานเลยตะคริวกิน คลานมั่งโจกมั่งหน้าหน้าคิดว่าคงจะต้องตายกันหมดนะผมก็คิด ผมก็ต้องหนีจนสี่โมงกว่าๆฟันจะตกแล้วนะครับยังลงเขาไม่ได้เลยแต่เห็นเครื่องบินมาแล้วก็กลับมาแล้วก็กลับยิ่งขวัญเสียมองไปข้างล่างอ่ะ ก็โอ้โหเราจะลงจากเขาไปเนี่ยก็จะถึงมันจะถึงเมื่อไหร่อ่ะหน้าผาชันอ่ะมันก็ต้องมีต้นไม้ผิวแตกก็จะตั้งตายลงใช่ไหมครับเพื่อเอาตัวรอดปรากฏว่ามองไปข้างล่าง ไอ้พวกชาวบ้านกับทหารที่แพ้พ่ายแพ้เนี่ยนะครับถูกจับเป็นเฉลยมันต้อนเหมือนกับควายฝูงเนี่ย น่าเหมือนกับควายฝูงเลยเอาไปเดินเป็นแถวเลยก็ลุงกำลังมันเดินเอาไปเป็นพวกมันพอเย็นมาเนี่ยจำลองไปเที่ยวสุดท้ายก็สี่โมงกว่าๆเนี่ยท่านตัดสินใจลงมาคือผมเอาไอ้หมวกไอ้โมงแดงๆมันหนาวเอาหมวกใส่ไม้หักแล้วก็แกว่งให้สัญญาณว่านี่แหละคือคนไทยอยู่ ก็มีแมวติดมาสองสามคนหอก็เลยนิ่ง รับรับได้ นั่นแหละสี่โมงกว่าแล้วจะมืดแล้วผมก็คิดว่าผมตายด้วยกันทั้งหมดนะที่เหลือเนี่ย แล้วก็ดึงขึ้นทีละสองคนก็นั่งค่อม มันจะเป็นสายตะลิ่งลงมาเนาะแล้วก็มีหัวบานลงไป เราก็นั่งค่อม ได้สองคน มันก็จะกว้านขึ้นไปแล้วก็กว้านขึ้นไปพอเต็มหอเขาก็ไปส่งที่นี่ไปส่งไปส่งเขาเรียกห้วยหก ห่างประมาณเก้ากิโลหมู่บ้านห้วยหกเป็นเนินเก้ากิโลไปถึงแบบหนีเสือป่าจระเข้อีกไอ้ห้วยหกนี่กำลังถูกเวียดนามเหนือกับลาวแดงล้อมอีกโอ้ยกำลังชุลมุนขนของของกันใหญ่เลยก็ไปเจอไอ้ฝรั่งขับเครื่องบินปอเตอร์เราก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นก็เขียนเป็นหนังสือยื่นให้มันมันรู้ว่าครูไทยมันตอบภาษาลาวเลยมันบอกว่าถ้าครูไทยรีบขึ้นเลย ครับรีบขึ้นรีบขึ้นแล้วเอาผมมาส่งที่นาคลัง นาคลังนี่เครื่องบินสองเครื่องยนต์จากอุดรบก.อุดรไปรอรับพวกผมไว้แล้ว มาถึงกินข้าวกินปลาไม่ได้เขาต้อนรับอย่างดีมีคนห้อมล้อมมากมาย นะครับแต่นี่เวียดกงเนี่ยผมไปเวียดนามผมถึงรู้ว่าไอ้กงกับตัวมันใหญ่ๆเหมือนผมเนี่ย เพราะว่าปีหนึ่งสามผมไปอีก ผมอยู่กองพันนาราบ ก็เออเขาเก่งจริงๆอะไรต่ออะไรก็ได้ประสบการณ์มาตรงนั้นก็เออมันประสานกันนี่ว่าคนพวกนี้เขาเก่งนะยอมรับนะครับยอมรับ และอีกอย่างคนพวกนี้ทำไมเขาตีที่มันมีคนถามในในถามว่าทำไมรบเวียดนามมันเก่งมันใช้ยาครับ ใช้ยามอร์ฟีนทั้งนั้น ฉีดเลยพอเจ็บปั๊บมันฉีดเลย ไม่เจ็บครับ ปะทะกันที่กองพันเวียดนามที่ผมไปปะทะกันเนี่ยมัน มันมันถูกกับระเบิด ขาหักมันฉีกเสื้อแล้วพันเลย บักมอร์ฟีนไปจุดๆๆลงหลุมเลย <laughs> นี่คือหน่วยรบของเขา นะฮะ ผมนึกบอกว่า ทหารไทยผมจบจู่โจมนะผมก็บอกผมก็ไม่ใช่เรียนรุ่นที่เจ็ดเนี่ยไม่ใช่เบานะผมเนี่ยทีนี้ของเขาเนี่ยของไอ้ไอ้ไอ้เวียดนามที่พาทีเนี่ย ซึ่งพอเรามาเสร็จแล้วทางอุดรเขาก็เลยเล่าให้ฟังอะไรต่ออะไรเพราะท่านท่านจำลองท่านก็มาพูดอะไรไม่ได้เนาะเพราะเหนื่อยด้วยกันทั้งนั้นมา แต่แล้วท่านก็บอกเออไม่ไปแล้วรอดกันทุกคนนะน้องนะอย่างเงี้ยแกก็นะแกคนดีมากเลยจ้ะ
คราวนี้หลังจากที่ภูผาทีท่านกลับไปแล้วเนี่ยท่านได้ปฏิบัติภารกิจในลาวต่อไหมครับหลังจาก
ก็หลังจากนั่นผมที่แตกแล้วเนี่ยมาพักก็ให้พักหนูจะสิบวันนะผมจำไม่ได้ก็เปลี่ยนหัวหน้าใหม่เลยจำลองหายไปเลย ก็มาอีกคนหนึ่งเป็นร้อยเอกพลลม จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ท่านคนนี้ท่านก็มามาอยู่ที่ เขาเรียกว่าเชียงลม ตรงบ้านหมู่บ้านเชียงลมเนี่ย มันติดกับน่าน ถ้าคนลาวในเชียงลมเนี่ยจะขึ้นมาน่านเนี่ยต้อง ขึ้นเนินนะจากน่านขึ้นมาลงที่ เขตบ้านเราน่านมาซื้ออะไรต่ออะไรแล้วก็กลับไปคนเชียงลม ที่นั่นน่ะเขาปะทะกันมาสมัยเป็นแบ่งเป็นกลุ่มหมู่บ้านอะไรพวกตำบลเนี่ย ผมไปดูที่วัดวัดหนึ่ง เนนสามสิบมี <laughs> มีเจ้าวาดองค์เดียวเขาเรียกลูกเนนอะไรเขาเนี่ยเนาะประเพณีเขาเนี่ย กำแพงวัดเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนกำแพงบ้านผมเนี่ย มีแต่รอยลูกปืน ปะทะกันไงสองฝ่าย ตอนหลังฝ่ายรัฐบาลไปคุมได้แล้วผมไปอยู่ที่นั่น นะครับไปอยู่ก็ไม่มีอะไรแต่ลาดตระเวนฟังข่าวไปเรื่อยเท่านั้นนะจนครบกำหนดถึงกลับ